สวัสดีครับ อยู่กับผู้การเกมอีกแล้วนะครับ ก็มาส่งงานนะไฟนะครับ Ambient Light นะเจ้า Mazda 3 คันนี้นะครับผม Mazda 3 Skyactiv นะครับผมตัวนี้เป็นซีดานนะครับติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสารนะครับนี่เพิ่มความสวยงามนะในห้องโดยสารนะครับ นี่นะครับผมติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มคอนโซลกลางขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะ สวยงามนะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันนะครับมีตัวแอปนะเดี๋ยวผมนี่นะครับจะมีตัวที่แอปนะครับแบบนี้นะเราก็เปลี่ยนสีได้นะครับ เลือกผ่านแอปได้นะครับหรือว่าเราจะเลือกเป็น manual นะครับตรงพวงมาลัยนะเราก็เปลี่ยนสีได้นะครับ คุมได้หมดนะครับ เราชอบแบบไหนเลือกได้หมดเลย นะครับ ผ่านแอปแบบนี้นะครับแล้วก็ผ่านตัว manual นะครับผมนี่เดี๋ยวพาดูรอบๆอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่เลยนะเดี๋ยวผมปิดประตูให้นะครับ นี่เลยนะครับผมไฟ Ambient Light GPNE นะครับตัวนี้รับประกัน2ปีนะครับติดตั้งได้ทุกรุ่นนะครับผมก็มาปรึกษาเราได้นะครับเรื่องแนววางเรื่องอะไรแบบนี้นะครับนี่ครับผมลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะงานไฟ Ambient Light นะครับไฟหน้าไฟตัดหมอกนะครับงานสเกิร์ตรอบคันจอ Android เครื่องเสียง Hi-Res นะครับแล้วก็ประดับยนต์มากมายนะครับก็มาติดต่อเราได้เวลาเราก็สอนทางแรกนะครับถ้าไม่สะดวกติดต่อทางแรก Facebook TikTok เลยครับสวัสดีครับ